สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น วันนี้พาพี่ๆนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาอัปเดตมะเดื่อฝรั่งที่ เราปลูกลงในกระถางวันก่อน นะครับวันก่อนน้าหนวดลงคลิปปลูกมะเดื่อฝรั่งในกระถางเพื่อที่จะทำผลนะฮะ วันนี้เรามาดูผลกัน ก็ผลก็เริ่มมี นี่นะครับ อยู่ในกระถางตัวนี้น่าจะเป็นกระถางสิบสี่นิ้วนะกระถางสิบสี่นิ้วจริงๆแล้วถ้าเป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยก็ก็จะดีหน่อยนะครับข้างล่างเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นมันเข้า อ่ามันหมดหน้าฝนและเริ่มหมดฝนนะครับผมก็เอาถาดเนี่ยมารองน้ำไว้นะฮะรองน้ำไว้เพราะว่าช่วงนี้ก่อนที่จะหมดฝนเนี่ย กลางวันเนี่ยมันจะร้อนมากนะแล้วแดดมันก็จะ แรง นะครับก็ทำให้ต้นเนี่ยขาดน้ำอย่างรวดเร็วเลย นะครับ นี่วันนี้ดูผลกันนะผลก็เริ่มออกนะฮะบางต้นก็เริ่มออกบางต้นก็ออกบ้างออกน้อย นะฮะและที่สำคัญไม้เนี่ยมันเป็นไม้กลางแจ้งนะแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องมีควบคู่ไปด้วยก็จะเป็นพวกหนอน นะฮะพวกหนอนพวกอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้อยู่ในกระถางนะครับเหมือนพี่ๆหลายๆท่าน อ่าสอบถามมาว่าเราสามารถที่ทำผลในกระถางได้หรือเปล่าจริงๆแล้วทำได้อันนี้พูดถึงเนี่ยต้นเขายังถือว่าอ่อนอยู่นะ ต้นอ่อนอยู่ แต่อันนี้เริ่มติดผลเล็กๆนะครับต้นนี้เริ่มติดผล เล็กๆเป็นตุ่มผลนะฮะ นี่ดูต้นนี้ต้นนี้ก็เริ่มออกเหมือนกัน นะครับมาเสียอยู่อย่างเดียวก็คือผมให้ปุ๋ยเนี่ย ไม่ทันเพราะว่า อ่าลืมใส่ปุ๋ย นะเนื่องจากว่ายุ่งๆนะครับพอยุ่งๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้มาใส่ปุ๋ย ตามมันก็เลยทำให้ปุ๋ยขาดช่วงเพราะว่าเนี่ยมันผ่านไปเป็นเดือนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในในช่วงที่เราทำผลแบบนี้เราต้องให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าปุ๋ยที่ให้ก็จะเป็นสูตรที่เป็น อ่าสูตรตัวข้างหลังหนักนะครับ พอปุ๋ยมันไม่ ไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ผลของไม้ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ต่อเนื่องเหมือนกัน เนี่ยนี่เพิ่งได้ใส่ปุ๋ยเมื่อเมื่อวาน นะครับเพิ่งได้ใส่ปุ๋ยเมื่อวานแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเราทดลองทำไปตามภาษานะฮะทำแบบว่า อ่า ได้เห็นเนี่ยเห็นไหมครับมันเริ่มออกผลมาเนี่ย นะครับถ้าผลเขาร่วงเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะฮะถ้าผลเขาร่วงนั่นหมายความว่าตัวของไม้เนี่ยยังยังยังไม่พร้อมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาจับผลหรือว่าผลของเขาติดนะครับขั้วเหนียวผลใหญ่แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาพร้อมนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่มทยอยแตกผลนะแต่อย่างที่ผมบอกนะสำคัญมากๆเลยช่วงนี้ก็คือการให้ปุ๋ยนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยไม้ช่วงทำผลเนี่ยการให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ถือว่าสำคัญมากๆถ้าน้ำขาดปุ๋ยขาดเนี่ย นะครับไม้ก็จะชะงักเพราะไม้อยู่ในกระถาง รากเขาไม่สามารถที่ออกไปหากินที่อื่นได้ นะครับเขาถูกจำกัดนะฮะไม้ถูกจำกัดอยู่ในกระถางนะครับเพราะฉะนั้นการ ปลูกมะเดื่อฝรั่งในกระถางเนี่ยนะครับถือว่าเลี้ยงไม่ยาก นะครับถือว่าเลี้ยงไม่ยากแต่ว่าก็ อย่าให้ขาดน้ำขาดปุ๋ยเพราะว่า ระบบรากของเขาอยู่แต่ในกระถางอย่างเดียวอันนี้เป็นตออุทุมพรทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นตออุทุมพร เนี่ยเริ่มติดผลเล็กๆนะครับ บางต้นก็เพิ่งติดนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผมทำไว้ตรงนี้ประมาณ สิบกว่าต้น นะครับสิบกว่าต้นเอาไว้เป็นตัวอย่างเผื่อ นะครับเวลาพี่ๆเขาอยากดูว่าเออมะเดื่อฝรั่งทำในกระถางได้ไหมนี่รอบนี้เป็นรอบแรกนะครับถ้าเป็นรอบสองปุ๊บพอไม้เขาเริ่มแก่ตัวเนี่ยผลก็จะดกนะครับรอบแรกเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมันมันมันเหมือนกับไม้เพิ่งเพิ่งสร้างตัวก็คือเหมือนกับเขายังเป็นเด็กแล้วอยู่ๆมาเขาจะมามีลูกเลยนะมันมันมันเป็นช่วงแรกอยู่แต่ถ้าเป็นรอบถัดไปเนี่ยผลเขาก็จะสมบูรณ์เร็วกว่านะครับมันจะเข้าช่วงดีกว่า นะวันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆดูเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนี่วันก่อนโดนหนอนเจาะ ไม่ใช่หนอนอ่าด้วงเป็นด้วง ด้วงหนวดยาวนะครับดูกัดแล้วกิ่งก็หักไปเลย เนี่ยนะฮะ กัดกิ่งหัก นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับมาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดมีข้อสอบถามอะไรอ้อปุ๋ยนะครับที่ใส่เดี๋ยวพี่ถามว่าปุ๋ยที่ใส่เนี่ยใช้ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัวไหนก็ได้นะฮะในช่วงทำผลก็คือสูตรตัวหลังหนัก นะครับตัวหลังหนักเช่นเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์อะไรก็ได้ให้มีเลขตัวหลังเยอะๆไว้ก่อน นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยสูตรนะครับ อ่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวนะครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนหนวดลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ